ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมเอก FreeDoM นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เกม Call of the Wild The Angler นะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนไปล่าปลาตัวนี้เลยครับผม เอลเชโดมังโง เป็นปลาที่อยู่ map สเปนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ map สเปนนะลืมบอกครับผมนี่ map สเปนนะ map นี้นะครับผมอ้าวแล้วก็ปลาที่เราจะไปล่าวันนี้ก็เป็นตัวนี้เลยครับเอลเจนโดมังโงมันโนปะวะ หรือแมงโนไม่รู้อ่ะ ผมอ่านอย่างนี้แล้วกันแอลเจนโดมังโง <laughs> แล้วก็นิสัยของเขานะครับผมดูกันดีกว่าหรือกระโดดนะ ชอบเล่นกระโดดบนน้ำนะครับผม แล้วก็นี่ฮะโผล่มาให้เราเห็นเป็นบางช่วง คือเขาจะอยู่บนผิวน้ำนะฮะปลาตัวนี้ ส่วนเหยื่อที่เขาชอบกินนะฮะจะมี spoon spinner แป้งโด หนอนเขาเรียกเหมือนหนอนด้วงผมบอกไปเป็นหนอนสีน้ำตาลตาลอะ แล้วก็เหยื่อปลอมก็มีกินเยอะแยะไอ้นั่นเนี่ย spoon spinner soft popper minnow frog อะไรเงี้ยเหยื่อยางทั้งหลายนะผมเนี่ย แต่ที่เราจะใช้หลักๆวันนี้ก็คือเนี่ยผมจะใช้เป็น spinner นะครับผมนี่รอกเบ็ดที่ผมปราบมาหลายๆหลายๆบอสนั่นแหละเป็นคันดั้งเดิมของผมเองนะครับ ไปดูกันได้จากคลิปเก่าๆนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้คันนี้แหละกับรอกตัวนี้แหละแล้วก็สายตัวนี้แหละ เป็นตัวปราบบอสเลยนะผมเหยื่อเนี่ยผมจะใช้เป็น 2 ตัวนะครับ จะเป็น spinner กับ popper นะครับสองตัวนี้นะ นี่ เหยื่อ สังเกตดูว่าเหยื่อจะเป็นเบอร์ 2O นะผมดูเนี่ย ผมอยู่ตรงนี้นะผมตรงนี้แล้วก็ขับรถไปเรื่อยตามทางแล้วก็เมมไว้แล้วกันนะครับผมเนี่ยเราจะไปอยู่จุดที่ใกล้ที่สุดนะครับอยู่แถวๆนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราต่อเรือมาต่อนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะ warp ไปเลยนะเว็บโอเคครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่ใกล้กับจุดบอสเกิดแล้วนะฮะ เราจะต่อรถไปนะครับผม เช่ารถแป๊บหนึ่งเอาคันไหนดีคันนี้แหละ ไป โอ้ เฮ้ยไม่สนใจว่ากูลุยดงเลย <laughs> ลุยดง <laughs> ตัดแม่งเลยอ๋อ ถูกเว้ยทางนี้มาถูกเว้ยมีคนจอดรถอยู่สองคัน เราขอไปด้วยเอียดโอเคครับ แล้วก็เช่าเรือต่อนะ เริ่มการ tag จุดแป๊บหนึ่งครับผมนี่ เอาคันไหนไปดีเอาสปีดโบ๊ทไปแล้วกันแน่ถ้าเราโชคดีนะ ถ้าเราผมไปโชคดีเจอมันลอยพอดีนะตีผ่านปุ๊บได้ปั๊บแน่แป๊บเดียวแน่41กับ30เว้ยไหนโผล่หัวออกมา น้องบอสอยู่ไหนน้องบอส มันอยู่ไหนไม่โผล่มาให้เราเห็นเลย เฮ้ยนั่นไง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 ใช่แน่นอนเมื่อกี้เราเห็นว่าแวบโอ้ตีตัดผ่านอย่างนิ่มนวล อ้าวมึงเสร็จกูแน่มึงโง่สายลับ เมื่อกี้เราเห็นผมว่าผมตาไม่ฝาดนะเมื่อกี้ มาดูกันสิว่าไม้นี้ สายลับของเราจะกัดหรือเปล่าปกติดีตีผ่านกัดแล้วนะ หรือว่าเหยื่อนี้มันจะไม่ได้ผล เฮ้ ไม่มีทางเลือกสินะ เราไม่มีทางเลือกแล้วสินะ ขอเปลี่ยนเหยื่อแล้วกัน โอเคครับเราเปลี่ยนเหยื่อเป็น popper 2O นะตัวนี้เลยครับจากตัวนี้ spinner เป็นเบอร์ตัวนี้ฮะ topwater ครับ fishing ดูกัน จะได้หรือเปล่ามันไปไหนแล้วล่ะ เฮ้ย มันไปไหนแล้วล่ะ เฮ้ยนั่นไงลอยไปแล้วเห็นไหมมันว่ายไปแล้วมันว่ายแล้วมันว่ายแล้วมันว่ายไปแล้วผู้ชมผมเห็นแล้ว เสร็จแน่นอนเรา จะปฏิบัติกับเธออย่างละมุนละม่อม นั่นแน่เห็นเธอว่ายมาแล้วโอ้ นั่นไงเราเห็นแล้วต้องขวาจอเมื่อกี้ ไม้นี่มันเสร็จแล้วแน่นอน เราจะไปอับช้าๆ ปฏิบัติกับเธออย่างละมุนละม่อม อันนี้ spinner ไม่กินแต่ popper เธอรีบวิ่งมาเลยนะว่ายไปเลยดีกว่า <laughs> วิ่งอะไรอะว่ายสิ ไม้นี่แหละมันต้องเสร็จแล้วแน่นอน เสร็จแล้วแน่นอนมันไงเราจะปฏิบัติเธอกับเธออย่างละมุนละม่อมโอ้อย่างละมุนละม่อมโอ้อย่างละมุนละม่อมอย่า นี่เราจะไม่เล่นกับเธออย่างรุนแรง โอ้ เราจะปฏิบัติกับเธออย่างละมุนละม่อมไปอย่างช้าๆสบายมาก สบายมาก มาเลยโอ้ดูการยก หมุนชิวๆ สบายมากตัวนี้โอ้ช่างเป็นปลาที่แบบไม่ตึงเหมือนตัวที่แล้วเลยนะ อันเนอหมุนแล้วครับสบายๆโอ้โอ้นั่นนั่นนั่นแน่ เธอยังขัดขืน เธอยังขัดขืน แน่ไอ้สายลับ ไอ้จินโดมันงดสายลับ ใกล้แล้วชีใกล้แล้วสินั่นแน่เสร็จแน่นอนโอ้ ดูสิ โอ้ เรียบร้อยอ้าว
โหเต็มหลอดแล้วอ่ะ popper เราอ่ะ
นี่ ช่างเป็นปลาที่ เป็นปลาตำนานที่แบบไม่ได้ยากเกินไปนะ50 วิเอง <laughs> เอ้ย ดูเธอสิ ผิวของเธอช่างดูแวววาว เหมือนสายลุง และหน้าที่ดูมันเงาเงาวาววับ <laughs> 20 โล ง่ายๆเลยอ๋อเนี่ย ใครที่อยากจะมาตกก็มากันได้นะนี่ แอนจินโดมังโง
ใส่แล้ว
เรียบร้อยครับไม่ขึ้นเลย EP ผมอะ ทั้งคันเบ็ดทั้งรอบไม่ขึ้นเลยครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายฝากกดไลค์ด้วยล่ะ